มึงอย่ามาโทษตู้โทษด่มึงอย่ามาโทษมึงโทษตัวมึงนั่แหละว่ามึงหมายไม่แดกมึงไม่เอาจิงเขาจังต่อชีวิตของมึงแล้วมึงบอกว่าไอ้หาไซแห้งไซแห้งเฮียอะไรในโลกนี้ไม่มีไซแห้งทุกอาชีพมึงรู้ไหมที่มึงไซแห้งเพราะมึงแม่งโง่ไงมึงก็จอกไงมึงไม่เอาจิงไงไอ้เวนมึงอย่ามาบอกว่าไซแห้งไม่มีไซแห้งทุกอาชีพไม่มีไซแห้งไม่ว่าอาชีพใดทั้งสิ้นที <t iny website> h, ่มึงไซแห้งเพราะมึงหมายไม่แดกมึงก็จอกไง ฮ่ามึงไม่ต้องมาคิดเฮียอะไรมันอยู่ในใจมึงไอ้เฮียมันอยู่ในใจมึงใจมึงสูงมึงหลอดใจมึงกระจอกมึงก็จนเฮียมึงไม่ต้องมาคิดเฮียอะไรมึงจะเพ้อเจ้อมึงไม่มีเทพเจ้าเฮียเลยว่าประธานเงินนี่แกมึงมันอยู่ในความไม่เขาจริงเขาจังกับชีวิตมึงไอ้หาทุกสาทุกสาขาอาชีพทั้งหมดมีคนที่เก่งที่สุดแล้วมีคนที่รวยที่สุดหมดมึงรู้ไหมทุกสาขาอาชีพ ทำไมทำไมทำไมมันเป็นได้ทำไมมันรวยได้ทำไมมันสำเร็จได้ทำไมไอ้เหี้ยนั่นอ๋อมีพระเจ้าช่วยมนันเหรอไอ้ฮาแม่งช่วยตัวมันเองดังนั้นมึงจะเพ้อเจอ้อเด็กทุกคนอยากยิ่งใหญ่มึงต้องเหนือคนอื่นมึงต้องเรียนรู้ามากกว่าคนอื่นมึงต้องทำงานมากกว่าคนอื่นมึงมีความฝันแล้วมึงทำความฝันมึงโดยใจของมึงมึงยอมตายในการที่จะทำอาชีพนี้ให้สำเร็จ กูนทนได้กูดทนได้กูไม่แดกได้กูไม่แดกได้มึงรู้ไหมนี่คือความยิ่งใหญ่พวกมึงกระจอกทอ,น,น,ทอนู่นทอนี่เฮียเที่ยว,วนู่นเที่ยวนี่เฮียไม่เห็นแก่ที่